เอาละครับมื้อนี้นะครับผมไปได้ซีนงัวมาใหม่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวสิมาก้อยงัวแซ่บๆนะครับผม แซ่บมหาศาล สวัสดีครับผมพบพ้อกันเช่นเคยครับกับหลากหลายสไตล์เก่งกาจครับเอาละครับมื้อนี้นะครับผมไปได้ซีนงัวมาใหม่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวสิมาก้อยงัวแซ่บๆนะครับผมนี่ครับบรรยากาศดีครับผมฝนตกตกลิ่นลิ่นแซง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 นะครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้ฝนก็ตกอยู่ครับ อืม เสียงฝนตกปกเปกปกเปกเอาละครับเดี๋ยวสิมาก้อยงัวกันครับ ลบฝน เสียงฝนตกปกเปกปกเปก อันนี้ซีนมะเขือกิโลนะครับ ซีนลาบนะครับ ใส่เลือดจักหน่อย แดงเลยนะครับ ต้นหอมผักซี่นะครับ เดี๋ยวนี้มาทำการก้อยงัวนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับลาบเลือดนะครับผมหรือว่าก้อยงัวนะครับ นี่นะครับ เลือดแดงองตรงเลยนะครับ สิ่งใหม่ๆดีๆเลยนะครับนี่นี่มีลูกโดดตกพริกด้วยพร้อม นะครับ สะระแหน่นะครับหอมแดง มะเขือนะครับ อันนี้ใบไอ้ดีบะดีบะดีบะคอนะครับ ต้นดีบะคอมันจะให้ความขมแล้วก็ความหวานนะครับผม กินกับลาบนี่สุดยอดแท้ๆนะครับ ข้าวเหนียวนะครับนี่ข้าวเหนียวไปซื้อมานะครับมื้อนี้ อันนี้มาลองแซมเปิลเลยนะครับผมลาบเลือดนะครับ หรือว่าบอกยังไงก็คือก้อยงัวนะครับ อืม สุดยอด แซ่บ แซ่บมหาศาล อืม สุดยอด แซ่บครับพี่ เขาก็บรรยากาศพร้อม ฝนกำลังตกแสงแสงแสงนะครับ ได้ก้อยงัวมากินโอ้ยสุดยอดแล้ว คุณได้กินบ่เป็นก็จะสบายเลยครับ จะด่ามาเลยครับ เก่งกาจกินเป็นนะครับกินตะพอตะแม่มาตะปูยาตาง่ายมากเลยครับลูกอีสานแท้ เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างนะครับผม ผู้ใดที่บ่กินอยู่แล้วกะ บ่กินก็ดีที่สุดครับของดิบ ตอนนี้ของมักของผมครับ ก้อยงัวแซ่บสุดแล้ว ลูกโดดใส่เข้าไปเลย ยังไง โอ้สุดยอดครับ เขือเปราะ อ่อนดีครับมะเขือหวานหอม ส่งติดมือเขาก็ได้ หอมแดง หอมหินหินกลิ่นดัง หัวหอมแดง เนื้องัว นุ่มดีครับครับ บ่หยาบบ่เหนียวเลย นิ่มมาก เนื้อใหม่สดๆเลยนะครับเนื้องัว พออยู่ตลาด จัดมาครึ่งกิโล เลือดน้อย มาอยู่มากินด้วยกันครับพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับ ก้อยงัวนะครับ ในบรรยากาศฝนตกลิ้นแซ่บๆแซ่บๆครับ